ไม่แข็งกร้าวมีทุกเรื่องราวทุกมุมในตัวเองมีมุมเฮฮามีมุมครื้นเครงไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อมแต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดีเหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดีอยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำ
รายการนี้มีเนื้อหาเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่องและวัตถุมงคล เหมาะกับบุคคลทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพักคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
เอาละครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันเริ่มสัปดาห์นะครับเราต้องมาเรียนรู้เรื่องของ ราคาที่เขาซื้อขายพระกันในรอบสัปดาห์และรอบเดือนที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยวันนี้เราจะไปเรียนรู้ว่า ราคาที่เขาซื้อขายได้จริงผมต้องบอกทุกครั้งว่าพระเนี่ยไม่มีราคากลางนะครับไม่มีราคากลางนะครับราคาที่ผมพูดเนี่ยนะครับหรือเอามาให้เป็นอยู่ในรายการเนี่ยเป็นราคาที่มีการซื้อขายจริงนั่นคือราคาที่ผู้ซื้อและผู้ขายพอใจต่อกันนะครับนั่นไม่ใช่ราคากลางนะครับโอเคครับวันนี้20อันดับจะมีอะไรบ้างในราคาพระที่มีการซื้อขายในรอบสัปดาห์และรอบเดือนที่ผ่านมาพร้อมแล้วไปดูกันครับ
ดัชนีพระวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรับชม 20 อันดับของพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมที่มีราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือกันที่ผ่านมา ไปติดตามกันครับว่าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมรุ่นไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไรกันบ้าง ไปเริ่มต้นกันกับอันดับที่ 20 เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2517 เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 เป็นเหรียญหลักยอดนิยม แต่ด้วยจำนวนการสร้างที่มีมาก จึงทำให้ราคาค่านิยมไม่แรงเหมือนกับเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี 2519 ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ด้านบนเขียนไว้ว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ส่วนด้านล่างเขียนว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมา ส่วนด้านหลังบรรจุดวงชะตาของหลวงพ่อคูณล้อมด้วยพระคาถาภาษาขอม ซึ่งเป็นพระคาถามหาอุดหยุดกระสุนปืนไม่ให้ออก หากออกมาจะทำให้ปากกระบอกปืนแตก จึงเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยจากปืนได้ ซึ่งเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2517 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 17,500 บาท อันดับที่ 19 เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 โดยมีจำนวนการสร้างดังนี้คือ เนื้อทองคำสร้าง 374 องค์ เนื้อเงินสร้าง 2,536 องค์ เนื้อนวโลหะสร้าง 2,536 องค์ และเนื้อทองแดงสร้าง 30,000 องค์ ซึ่งเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 22,250 บาท อันดับที่ 18 เหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค เหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปี 2518 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จัดสร้างโดยคณะสิทธาคลีเมื่อปีพุทธศักราช 2518 จำนวนการสร้าง 10,000 เหรียญ มีด้วยกันทั้งสิ้น 4 ชนิดเนื้อโลหะคือ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้ออัลปาก้า และเนื้อทองแดง ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์โดดเด่นทางด้านโชคลาภเป็นพิเศษ ซึ่งเหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 24,500 บาท อันดับที่ 17 เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์ จุดประสงค์และเจตนาการสร้างพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนี้ เพื่อต้องการให้ทหารและประชาชน มีพระเครื่องไว้บูชาติดตัวในยามเกิดสงครามอินโดจีน แต่ปรากฏว่าหลังจากที่สงครามอินโดจีนสงบลง ยังได้เกิดสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม ทหารและประชาชนที่บูชาพระพุทธชินราชอินโดจีนติดกาย ต่างประสบพบเหตุการณ์รอดชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งทุกคนต่างรับรู้ได้ถึงพระพุทธานุภาพและพระพุทธคุณของพระพุทธชินราชอินโดจีนกันเป็นอย่างดี จนมีเรื่องเล่าขานกันอย่างมากมาย ซึ่งเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 25,500 บาท อันดับที่ 16 เหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์ พระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนนี้ มีการสร้างขึ้นแบ่งออกเป็น2ชนิดคือ 1. พระบูชา 2. พระเครื่อง การสร้างพระเครื่องนั้นสร้างขึ้นเป็น2วิธีคือ โดยวิธีหล่อและวิธีปั๊ม พระเครื่องชนิดหล่อจะทำการหล่อด้วยโลหะ และมีรูปลักษณ์ทำนองพระยอดธง ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธชินราชมีเรือนแก้ว และมีรูปดอกเหล่าบานประตูพระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระเครื่องชนิดนี้ค่าสร้างองค์ละ1 บาท ส่วนพระเครื่องชนิดปั๊มจะสร้างขึ้นโดยวิธีปั๊ม มีรูปลักษณะคล้ายเสมา ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธชินราชมีเรือนแก้ว ด้านหลังมีรูปดอกเหล่าบานประตูพระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระเครื่องชนิดนี้ในสมัยก่อนค่าจัดสร้างองค์ละ 50 สตางค์ ซึ่งเหรียญพระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 28,500 บาท อันดับที่ 15 พระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะหลังยันตรี พระปิดตารุ่นนี้สาเหตุที่เรียกว่ารุ่นปลดหนี้ เพราะว่าเวลาหลวงปู่หยิบพระพิมพ์นี้ให้ใคร ท่านจะกล่าวให้พรว่า ขอให้หมดหนี้หมดสินนะ และจะเป็นจริงอย่างที่หลวงปู่ท่านกล่าวเสมอ หลวงปู่โต๊ะท่านได้เมตตาปลุกเสกให้นานถึง3ไตรมาส ตั้งแต่ปี 2521 ถึง 2523 พระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะ พระที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ มีวัดปฏิบัติที่งดงามมาตลอดชีวิตที่อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์หากผู้ที่บูชาเป็นผู้ที่ประพฤติดีทำตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ ท่านจะพบกับโชคลาภเมตตาอย่างมากมาย รวมถึงความแคล้วคลาดปลอดภัยในชีวิตอีกด้วย ซึ่งพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 35,500 บาท อันดับที่ 14 เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น 4 บล็อก 10 ขีด เหรียญหลวงปู่ทวดนี้ด้วยจำนวนการจัดสร้างเป็นจำนวนมาก จึงมีประสบการณ์จากการบูชาเป็นจำนวนมาก ทั้งจากทหารตำรวจในพื้นที่ที่ห้อยบูชา ระหว่างเดินลาดตระเวนแล้วเกิดการต่อสู้กับโจรในพื้นที่ ปรากฏว่าระหว่างที่ยิงต่อสู้กันนั้น ผู้ที่ห้อยเหรียญหลวงปู่ทวดโดนกระหน่ำยิงแต่ไม่โดน เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของความแคล้วคลาดนิรันตราย อีกทั้งยังมีเรื่องของอุบัติเหตุ อันนี้เป็นประสบการณ์ของคนในพื้นที่มากมาย จนเป็นที่มาของความศรัทธาที่เกิดขึ้น ซึ่งเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นที่ 4 บล็อก 10 ขีด องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 36,500 บาท อันดับที่ 13 หลวงพ่อโสธร 80 ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำพิมพ์เล็ก พระหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์ 80 ปีกรมตำรวจ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2538 โดยอธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้น ซึ่งเปิดให้ข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไปได้ร่วมบุญบูชา เพื่อนำเงินรายได้มาเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจ ซึ่งพระหลวงพ่อโสธร 80 ปีกรมตำรวจเนื้อทองคำพิมพ์เล็ก องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 75,500 บาท อันดับที่ 12 เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรกออกวัดสนามแย้ หลวงปู่หลิว ท่านเป็นพระที่ถือสันโดษ ไม่ลุ่มหลงทั้งทางโลกและทางธรรม ท่านไม่รับและไม่ยินดียินร้ายต่อสมณศักดิ์ทางสงฆ์ หลวงปู่หลิว ท่านมีทั้งลูกศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เหรียญพญาเต่าเรือน พุทธคุณครบเครื่อง ดีหลายด้าน ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ทำมาค้าขายโชคลาภ เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 ลักษณะเป็นรูปเต่ามีสี่ขา ปลายหัวด้านบนมีหู ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับหูเหรียญ ออกที่วัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรกออกวัดสนามแย้องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 95,000 บาท อันดับที่ 11 พระปกจ้อยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์หูขีด พระนาคปกใบมะขามของหลวงปู่ทิมจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2517 ด้านหน้าเป็นพระพุทธปางนาคปรก ศิลปะลพบุรี มีพญานาคอยู่บนเศียรพระพุทธ7หัว ด้านหลังมียันห้าใส่อักษรขอมในยันห้าคือนะโมพุทธายะ ด้านบนของยันห้าจะมีฉายาของหลวงปู่ทิม อิสริโก ส่วนด้านล่างของยันห้ามีคำว่าหลวงปู่ทิม และด้านล่างสุดมีตัวเลขไทย 17 ซึ่งหมายถึงปีพุทธศักราชที่จัดสร้าง พระปกใบมะขามองค์จ้อยนี้มีพิมพ์ด้านหลังเพียงพิมพ์เดียว แต่มีพิมพ์ด้านหน้าถึง2พิมพ์ ซึ่งพระปกจ้อยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พิมพ์หูขีด องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 105,000 บาท และที่สุดของ 10 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุดจะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ1ใน 10 เริ่มต้นกันกับอันดับที่ 10 เหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามรุ่นแรกปีพุทธศักราช 2508 เหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2508 โดยคณะศิษย์สร้างถวายเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างมณฑปหลวงพ่อพระชี ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ดุลหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านบนจารึกอุตโล ด้านหลังเหรียญจารึก คณะศิษย์สร้างถวายเป็นที่ระลึกในคราวสร้างมณฑปหลวงพ่อพระชี วัดบูรพารามสุรินทร์ พ.ศ. 2508 จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 1,000 เหรียญ ซึ่งเหรียญหลวงปู่ดุลวัดบูรพารามรุ่นแรกปีพุทธศักราช 2508 องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 120,000 บาท อันดับที่ 9 หลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังเตารีดใหญ่พิมพ์เอ หลวงปู่ทวดหลังเตารีด จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 โดยนำเค้าโครงจากหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รุ่นปีพุทธศักราช 2497 โดยสร้างเป็นเนื้อโลหะหลังเตารีดขึ้นมา 3 แบบคือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก และอีกส่วนหนึ่งเป็นพระปั๊ม หลวงปู่ทวดหลังเตารีดนี้เมื่อเวลาหล่อพระออกมาแล้ว พระพิมพ์ใหญ่บางส่วนจะหล่อออกมาไม่สวยติดไม่เต็ม จึงได้มีการทำแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ และนำพระองค์ที่ติดแม่พิมพ์ไม่เต็มนั้นมาปั๊มซ้ำลงไป เมื่อทำเสร็จก็ทยอยส่งไปให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกณวัดช้างให้ พระหลวงปู่ทวดรุ่นปีพุทธศักราช 2505 นี้ ส่วนใหญ่เป็นพระเนื้อโลหะผสม บางองค์กระแสออกแดง บางองค์กระแสออกเหลือง ส่วนที่เป็นเนื้อเมฆพัดก็มีบ้างแต่เป็นส่วนน้อย ซึ่งพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังเตารีดใหญ่พิมพ์เอ องค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 160,000 บาท อันดับที่ 8 เหรียญรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบเนื้อทองคำ เหรียญอนุสรณ์มหาราชรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2506 หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่า เหรียญเสมา 3 รอบรัชกาลที่ 9 เป็นที่ทราบโดยทั่วไปว่า เหรียญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ถึงแม้ไม่ได้ผ่านพิธีปลุกเสก แต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง แต่สำหรับเหรียญอนุสรณ์มหาราชปี 06 นี้ นับได้ว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเป็นทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน และเป็นเหรียญที่ผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ ณ อุโบสถวัดราชบพิตรถึง 2 วาระด้วยกัน โดยพระคณาจารย์ที่โด่งดังในยุคนั้น เช่น อาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อผลวัดหนัง หลวงพ่อทบวัดสว่างอรุณ และเกจิอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเหรียญรัชกาลที่ 9 ครบ 3 รอบเนื้อทองคำองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 200,000 บาท อันดับที่ 7 เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นเจริญพรบน เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2517 ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนั่งสมาธิเหนืออาสนะฐานสิงห์ ด้านซ้ายของเหรียญระบุปีพ.ศ.ที่สร้าง พ.ศ. 2517 ด้านขวาระบุอายุหลวงปู่ อายุ 95 ปี และมีคำว่าเจริญพรกำกับอยู่ด้านบน ด้านหลังเป็นยันห้า ยันครูของหลวงปู่ ด้านหลังกำกับอักษรไทยว่า ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียน ส่วนด้านล่าง วัดละหารไร่ระยอง ซึ่งเหรียญเจริญพรบนสร้างด้วยกัน 4 เนื้อคือ เนื้อเงินสร้างจำนวน 72 เหรียญ เนื้อนวโลหะสร้างจำนวน 1,166 เหรียญ เนื้อชินตะกั่วสร้างจำนวน 400 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 6,895 เหรียญ ซึ่งเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่รุ่นเจริญพรบนองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 235,000 บาท อันดับที่ 6 แหนบหลวงพ่อโสธร กรรมการลงยาเนื้อทองคำ เหรียญแหนบหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2509 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงหกเหลี่ยมยาว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปจำลองหลวงพ่อพระพุทธโสธรเต็มองค์ ด้านล่างมีข้อความว่าโสธร พื้นเหรียญลงยา ขอบเหรียญลงยา ด้านหลังเหรียญเป็นแหนบ ซึ่งแหนบหลวงพ่อโสธรกรรมการลงยาเนื้อทองคำองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพ มีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 265,000 บาท และที่สุดของ 5 อันดับพระเครื่องที่มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันแพงที่สุด จะมีอะไรกันบ้างนั้นที่ติดอันดับ 1-5 และเป็นที่สุดของพระเครื่อง เริ่มกันกับอันดับที่ 5 เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ เหรียญหลวงพ่อกลั่น สุดยอดเหรียญเกจิคณาจารย์ และหนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญ วัดสร้างขึ้นเพื่อนำปัจจัยไปซ่อมแซมอุโบสถที่เก่าและชำรุดมาก ในปีพ.ศ.
2469 ซึ่งตัวเหรียญด้านหน้าระบุไว้ว่าหลวงพ่ออุปชากลั่นวัดพระญาติ พ.ศ. 2467 ด้านหลังระบุที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถ เหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นนี้ในสมัยนั้นใครทำบุญ1 บาทก็จะได้รับแจก1เหรียญซึ่งในปัจจุบันมีราคาที่สูงขึ้นมากเหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรูปหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกจึงมีความนิยมเล่นหากันอย่างสูงมากและประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้นั้นก็มีอยู่อย่างมากมายซึ่งจะโดดเด่นในด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรีเป็นเลิศใครที่มีก็ต่างหวงแหนกันมากสนนราคาเหรียญที่สภาพสึกบ้างก็มีตั้งแต่หลักแสนขึ้นไปจนถึงล้านกว่าบาทซึ่งเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 650,000 บาท อันดับที่ 4 เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงรุ่นแรกเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2472 ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมามีหูในตัวขอบข้างเลื่อยด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรข้างบนจารึกหลวงพ่อเพชรข้างล่างจารึกพ.ศ. 2472 ด้านหลังเหรียญข้างบนจารึกเมืองพิจิตรถัดลงมาเป็นอักขระขอม7แถวหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามและมีความศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิจิตรหลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรหล่อด้วยเนื้อสำริดในปัจจุบันหลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ในอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรซึ่งเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงรุ่นแรกองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 650,000 บาท อันดับที่ 3 เหรียญเสมาพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อทองคำเหรียญเสมา 25 ศตวรรษจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2500 เพื่อเป็นที่ระลึกในงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษเพื่อแจกจ่ายและสัมมนาคุณแก่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนในการสร้างพุทธมณฑล เหรียญเสมา 25 ศตวรรษการจัดสร้างมีเนื้อทองคำเนื้ออัลปาก้าเนื้อนิกเกิลลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงเสมาด้านหน้าเหรียญเป็นรูปจำลององค์พระพุทธรูปปางลีลาอยู่เหนือฐานบัวด้านหลังเหรียญบนสุดเป็นอักขระยันต์อุณาโลมต่อด้วยบทสวดพระคาถาการจัดสร้างพระเครื่องครั้งนี้ถือเป็นงานพิธีพระเครื่องมงคลวัตถุครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมีพระเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยมาชุมนุมทำพิธีปลุกเสกณลานพิธีท้องสนามหลวงโดยมีรัฐบาลเป็นเจ้าภาพการสร้างพระเครื่องนี้ได้ลงมือทำปลุกเสกสรรพสิ่งตลอด 3 วัน 3 คืนในพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารมีพระสมเด็จพระราชาคณะเจริญพระพุทธมนต์ 25 รูปพระคณาจารย์ปลุกเสกบรรจุพุทธาคม 108 รูป ซึ่งเหรียญเสมาพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อทองคำองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 650,000 บาท อันดับที่ 2 เหรียญพระแก้วมรกตบล็อกเจนีวาเนื้อทองคำวัตถุมงคลพระแก้วมรกตนั้นมีการจัดสร้างกันโดยทั่วไปด้วยความศรัทธาในพระบารมีแต่สำหรับเหรียญพระแก้วมรกตวัดพระศรีรัตนศาสดารามปีพุทธศักราช 2475 ฉลองกรุงเทพ 150 ปีนับเป็นเหรียญพระพุทธอันทรงคุณค่าโดยสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานครครบ 150 ปีและเป็นการรวมพุทธคมของพระเกจิดังแห่งยุคเข้าร่วมอธิษฐานจิตโดยเฉพาะเหรียญพระแก้วมรกตบล็อกนอกถือว่ามีความงดงามและเป็นสุดยอดมีค่านิยมสูงสุดหายากยิ่งได้ในปัจจุบันโดยเฉพาะเนื้อทองคำไม่ได้เห็นกันง่ายๆเลยทีเดียว ซึ่งเหรียญพระแก้วมรกตบล็อกเจนีวาเนื้อทองคำองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 800,000 บาท อันดับที่ 1 เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเนื้อเงินเหรียญพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2460 เพื่อแจกแก่ผู้ที่มานมัสการพระพุทธชินราชและร่วมทำบุญที่วัดเพื่อให้ท่านที่เคารพและนับถือได้นำไปบูชาติดตัวเพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลและคุ้มครองป้องกันภัยลักษณะเป็นเหรียญทรงกลมปั๊มขอบกระบอกหูเชื่อมด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธชินราชประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วฐานบัวคว่ำด้านข้างจารึกพระพุทธชินราชด้านล่างจารึกนถจกย่อมาจากนาถาจารุปกรณ์ซึ่งเป็นโรงงานที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเหรียญจารึกอักษรภาษาไทย3แถวอ่านว่าที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกเหรียญพระพุทธชินราชพิมพ์หลังหนังสือ3แถวนั้นด้านหน้ามี2พิมพ์คือพิมพ์หน้าใหญ่และพิมพ์หน้าเล็กจำนวนการจัดสร้างมีด้วยกัน3เนื้อได้แก่เนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดงเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนับเป็นสุดยอดเหรียญพระพุทธเหรียญหนึ่งของเมืองไทยซึ่งเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเนื้อเงินองค์ที่ปรากฏอยู่ในภาพมีราคาการเช่าหาบูชาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 850,000 บาท และทั้งหมดนี้ก็คือราคาการเช่าหาเปลี่ยนมือของพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ทางดัชนีพระได้รวบรวมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมและศึกษากันในสัปดาห์หน้าจะมีพระเครื่องและวัตถุมงคลยอดนิยมอะไรที่เข้ามาอยู่ในการจัดลำดับของทางดัชนีพระคอยติดตามรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง คุ้มเมืองเหนือ โดยโจ๊กลำพูน และพัดคูวิบูลย์ศิลป์ นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587